ไปใช้
สวัสดีทุกท่าน อย่างนอกบัดนี้ เออ มาดามก็มา ตะกาบก็มา ตะนูก็มา โอ้
ใช้ตาชิวอะ
ตาชิวก็มา
จะบอกว่าอยู่ไหนอ่ะ ตาชิวอยู่ไหน
โอ้ โอ้ ตาชิวอยู่ร้านค้า เอา ทีมงานมาพี่น้องเอ้ย ไปไหนตาหนู คักอยู่บ่ พอดีอยู่เนาะ ส่ำเฮือนส่ำนี้เนาะ เออ ตาหนูมาพี่น้องเอ้ย ไปไหน คิดฮอดคิดถึงกันบ่ คิดฮอดกันบ่
กินข้าวกินน้ำยังเนี่ย
เออ ทีมงานมานะท่าน ทีมงานโผล่มาตอนบ่าย
ก็มาแต่ตอนเช้าก็ว่างเลย
ไปไหน แอลมา แอลยังมาบ่เดี๋ยวนี้ ไห้อึ้งๆอยู่บ่ โอ้ย เจ้านี่แอลเขามาเด้เจ้านี่ แล้วแอลมาบ่ แล้วว่าจังได
ไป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 
แล้วแอลแต่เช้าแล้วบ่ไปเฝ้าอยู่บ่
เออ
เราบ่มีอัน เราบ่มีหม่องไป โอ้ มื้อนั้นคิดฮอดตาหนูขนาดเลย มื้อเทปูนน่ะ โตเฮ็ดไปจ่มไป ตาหนูไปไสน้อ ตาหนูนี่ โตคันตาหนูอยู่นี่แจ๋วขนาดเลย
ท่านเขาเก็บไล่อยู่นี่ ท่านจะฉีดอยู่มือ
เออ ตาหนูมาแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เป็นไดอ้าย เป็นได เห็นได้ข่าวว่าอ้ายหรือน้อง อันรถล้มหรือจังได
รถจักรยานพาลงให้
รถจักรยานล้ม ว่าแต่มอไซค์เด้อเดี๋ยวนี้ จักรยานล้ม
จักรยาน
บัดโธ่
ล้มลง ต้นกระทั่งใช้พื้นตรงนี้นึง
แล้วเป็นหยังหลายอยู่บ่
หลายบ่ได้หรอก
เป็นหยังบ่หลาย แล้วเมียยังจ่มอยู่บ่เมียน่ะ
โอ้ เมียก็จ่มมาเนาะ เมียเจ้ายังจ่ม เมียภาษาหยัง เออน่ะ
มันจ่มคือเก่าอยู่
บ่จ่ม บ่จ่มเด้อ เอ้ย บ่จ่มแล้วบ่จัดเนาะ เป็นผู้แล้วบ่จัด
ปัดไปมีเมียนะแต่ก็ได้นะ
เมียจ่มตัวเนาะแม่หนู บ่จัดให้เขาจะกินแล้วเนาะ เออ เราจะได้ลากของน้ำ เราจะได้ลากของน้ำลงเบิ่ง
นะ อันนี้เป็นห้องโถง
พี่หน้าต่าง พี่หน้าต่างพี่
หน้าต่างตรง
เออ
หน้าต่างสองบานบ่ หนึ่งสองบ่
หน้าต่างบ่
ก็นี่แหละ
หน้าต่างเนี่ย ข้างหน้าหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง
นี่แหละเนี่ย
ตรงนี้หนึ่ง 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 ตรงนี้อีกยาว
ยาวเลย เปิดเลย ไม่ต้องใส่แล้วสินะ
ใส่ลายเด้อหน้าต่างนี่
ไม่ต้องใส่แล้วกัน
เอาไปยางมุ้งไว้ซะก่อน
เอาไปตะหนู ว่าอันนี้ QC บ่ มาตรวจงานบ่
ว่าพี่หนูว่ามาทางผิดเด้อเมื่อกี้นี่ โอ้พี่หนูแม่นอยู่บ่พี่หนูทางนี้วะ ไปรถไปรถ
อ้าว แล้วจะโป้ยเนี่ย
จอดอยู่ที่บ้าน
เฮ็ดหยังอยู่ที่บ้าน หาผู้ใด
จังว่าคือหยังแล้ว เดี๋ยวเราก็มา เราจะไปไสเด้ เราเป็นคน
ย่านเราหลงทางหวะ บ่ได้ย่านหยังหวะ
บ่หลง
ที่ทางที่นำทาง
ว่าเราหลงเลย มาจนเหนื่อยมากแล้ว
ไงปานนั้นเลยเนาะ สิลงไปทางใดก็ไปเนาะ เออ
หนูไปนำเลยบัด
เอาบ่เอารถตู้ไปจับไปดอก
นี่ครับ แถวกำลังไปใส่ปุ๋ยแล้ว โอ้ย
ว่าขึ้นเฮือนที่ในบ้านได้
ว่าก็บ่ได้เนาะ ฮะ
มีการไปกินน้ำเย็นได้
บ่มี บ่มี
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้น คิดฮอดหลายเลยบ่ตาหนู <laughs> คิดฮอดหลาย โอ้ย
มันมีบ่
หาเฮ็ดมา ไปเฮ็ดพวกเข้า โอ้ย
ไปอยู่บ่ บัดยามนั้นสิพาไปสำนักสงฆ์พุ่นนะ
ไป ไป
สิมีโครงการอยู่ในสำนักสงฆ์นั่นนะ
ไปกันหมด
ไปนำกันอยู่เนาะ ไปเฮ็ดสำนักสงฆ์มันของกินหลายเด้
แล้ว แล้วนี่ก็ต้อง
<laughs> มักตรงนี้แหล้วเนาะ ของกินหลายนี่แหละ
มันบ่อยากเราก็มาให้
เออ
ของกิน เราให้เขากิน
แม่นบ่
พระอาจารย์เพิ่น
เอา เฮ็ดงานหมูนี่ เอา ตัดครึ่งหนึ่งหมูดู
ตัดให้ดู
นี่ลูกหมูนะ
เป็นอยู่บ่
ตัด ตัดเอาไว้จักห้าหกก้อนนี่ เออ พุ่นไปตัดพุ่น แจพุ่น จังบ่พุ่น เออ ตัดครึ่งเลย ใส่งานไปเลย เลยบอกให้มาใกล้
เดี๋ยวมา มา
เลยมาบ่นี่
ไอ้กล้วยมา
ตาสิยัวมา
ท้ายสุดและสุดท้าย
โธ่ เออ
ใช่หมู่บ้านนี่
อาสิยัวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงาน <laughs> คิดฮอดกันแฮง แม่นคิดฮอดข่อยหรือว่าคิดฮอดไผเนาะบัดนี้ เออ อ่ะ ทีมงาน 95 การช่าง อนอัวการช่าง บ่พ่อปัวการช่าง
หนึ่งคน เดี๋ยวกำลังเจอกันแน่
เออ
เออ นะ กำลังเจอกันแน่ ตอนนี้เก็บอาการก่อน
<laughs> มันเหงาสิ <laughs> ทีมงานเหงาพี่น้องเอ้ย เออ เออ เธอ เหงา เหงา เบิ่งแล้ว หลงทาง โอ้ เคยมาแล้วก็ยังว่าหลงทางอยู่ <laughs> หลงทางมันเสียเวลาเด้ ถ้าหลงผู้สาวมันสิเสียเงินได้ ไว้ขะดอกเนาะ เออ <laughs> หลงผู้สาวก็เสียเงินตัว เออ อ่ะ ทุกท่านมาถึงครบทีมนะทุกท่าน เออ
มาครบแน่นอน เออ รอก่อน
มาดามบอกว่าในอนาคตมาครบกว่านี้อีกแน่นอน
มาครบแน่นอน
เออ เอา เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวยังไม่เฉลยในคลิปนี้ เออ เอา ฝากไว้ก่อนนะ FC เดี๋ยวจะสงสัยกัน เออ เอา คอมเมนต์กันมาเยอะๆ นะ ว่าเรื่องอะไร <laughs> เออ ล่าสุดก็มีข่าวดีนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ